สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอมโชว์สตูดิโอนะผมวันนี้จะมารีวิวโคมไฟโซล่าเซลล์อีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่มันเป็นแบบอ่าเป็นแบบแขวนแบบเนี้ยอ่ามันจะเป็นเป็นเป็นเหมือนกระปุกนะครับ
OHMSHOWstudio.
อ่าให้ดูกล่องภายนอกกันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นนะครับ PAE ห้าหนึ่งสองศูนย์ นะครับ เขาบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์แต่จริงๆไม่น่าจะถึงนะ แล้วก็บอกว่าที่เลือกเพราะว่าบอกว่ามีถ่านสองก้อนเนี่ยน่าจะเปิดใช้งานกลางคืนได้นานยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ผมตัดสินใจเลือกเป็นรุ่นแบบนี้นะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เปิดดูข้างในกันก่อน แวบมาแล้วอ่าอันนี้มันเล็กกว่าที่คิดไว้เหมือนกันนะ เพราะว่าเราเคยซื้ออยู่รุ่นหนึ่งนะครับ ที่มันเป็นสีส้มๆอ่ะนั้นมันใหญ่กว่านี้เยอะเลยนะ อ่าอันนี้นะครับก็คือ ก็คือว่าชอบรุ่นนี้ตรงที่ว่ามันมีไฟแสดงสถานะของแบตเตอรี่นี่เห็นไหม อยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มชาร์จนะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์ที่กดเลือกโหมดนะนี่นะครับ มันอยู่ด้านข้างแบบนี้ อ่าซึ่ง ผมเคยใช้กระปุกสีส้มนะ แล้วก็รุ่นหนึ่งแล้วก็แล้วก็ตัวรุ่นอื่นนะครับ ที่ไอตัวเสียบชาร์จแบบนี้มันอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ น้ำเข้านะ ปรากฏว่าใช้ไปนานๆน้ำเข้านะครับ ไอที่ตัวเป็นสวิตช์กับตัวที่เสียบชาร์จอะ อยู่ด้านบนแบบนี้ก็ ใช้ไปนานๆนะครับ ก็น้ำเข้านะ แต่ว่าอันนั้นมันเป็นแผงแยก อ่าตรงนี้มีสายชาร์จมาให้อันหนึ่งนะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วมีแค่นี้นะครับ ก็มีเป็นสายชาร์จมาให้นะ เอาไว้เสียบชาร์จไฟบ้านได้นะครับ ก็เสียบชาร์จไปตรงนี้ เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ในตัวมันเองก็สามารถที่จะชาร์จด้วย พลังงานแสงอาทิตย์ได้เพราะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคือว่าในส่วนของไอตัวปุ่มชาร์จ นะกับปุ่มสวิตช์กับไอตัวแท่นชาร์จแต่ถ้าอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยนะครับ น้ำมันเข้านะเพราะนั้นควรจะซีลหรือว่าหาทำฝาปิดซะนะครับ ถ้ารุ่นไหนที่มันมีอยู่ด้านบนนะครับ ใช้ไปนานๆน้ำเข้านะ ระวังนิดนึงนะครับแล้วมันจะเสีย แล้วก็น้ำจะมาอยู่ในนี้เต็มเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นด้านข้างแบบนี้ผมต้องลองใช้ดูก่อนว่ามันจะ work ไหมแต่ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาไงเพราะว่ามันอยู่ด้านข้างนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูตัวหลอดไฟ เห็นไหมพอเราหันเข้ามาด้านนี้นี่พัดตอนด้านนี้แสงแสงอยู่ด้านนี้นะครับพอผมหันหันตัวหันตัวแผงโซลาร์เซลล์ไปด้านมืด ไฟอันนี้ไม่ขึ้นนะแต่พอหันออกมาหาแสงแบบนี้ปุ๊บชาร์จเลยนะครับเออนะมันชาร์จเลยทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก็ต้องมาดูแสงอ่าแสงสว่างความสว่างของแสงแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานกันกันอีกทีหนึ่งนะว่ามันอยู่ได้สักกี่ชั่วโมงนะอยู่พอจะอยู่ได้ถึงเช้าไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองมา test กัน เดี๋ยวผมเอาไปชาร์จให้มันเต็มที่ก่อนนะครับ อ่าก็ทีนี้ก็มาดูโหมดก่อนนะโหมดการโหมดโหมดโหมดของแสงมันว่ามันมีโหมดอะไรบ้างนะครับ โหมดแรกนะลองกดดูก่อนนะ อันนี้มันยังมีแบตให้ดูอยู่นะครับ ถ้าผมกดปุ๊บอันนี้อันนี้เป็นคือสว่างค้างไว้แบบนี้เลยแต่ว่าเป็นแสงสว่างที่ไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะครับไม่ได้ไม่ใช่แสงสว่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโหมดที่สอง ก็จะ drop ลงมานิดนึงนะครับหรือว่าโหมดแรกเนี่ยอาจจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะนะครับโหมดโหมดโหมดแรกนะครับโหมดที่สองก็จะ drop ลงมาสว่างไม่มากนะครับแต่ว่าทำให้ระยะเวลาในการเปิดไฟและระยะเวลาในการใช้แสงสว่างนั้นมัน มันได้นานยิ่งขึ้นนะอาจจะเกิดเป็นโหมดแรกก็น่าจะ ใช้ได้น้อยหน่อยนะครับอาจจะแค่สักหกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โหมดที่สามนี่ก็สว่างขึ้นเหมือนกันนะโหมดที่สี่อันนี้เป็นกระพริบนะครับเป็นกระพริบแบบ เอส โอ เอส นะสัญญาณขอความช่วยเหลืออะไรแบบนี้นะครับมาเป็นสัญญาณ เอส โอ เอส นะครับอ่าอันนี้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 เป็นสัญญาณ เอส โอ เอส เนี่ยอันนี้อ่าเป็นแบบไฟกระพริบขอความช่วยเหลือนะครับเป็นเป็นแสงกระพริบที่เป็นสัญญาณของ เอส โอ เอส นั่นเองนะครับสังเกตดูการกระพริบนะมันจะไม่ได้กระพริบแบบนั้นนะ อ่า อ่าหมดนะครับเดี๋ยวมาดูกันใหม่อีกรอบนึงนะมันมีทั้งหมดกี่โหมดกันแน่นะครับ อันนี้โหมดแรกนี่น่าจะสว่างสุดหรือเปล่านะและแต่ถ้าผมจำได้ว่าตอนที่อ่านในคู่มือเขานะครับอันนี้ไม่มีแต่คู่มือที่หน้าร้านนะบอกว่าโหมดแรกนี่เป็นสว่างแบบประหยัดไฟนะครับ โหมดที่สองเนี่ยจะ drop ลงมานิดนึงจะ drop ลงมากว่า โหมดในโหมดของ อ่าโหมดแรกนะครับแล้วโหมดที่สาม อันที่สามก็สว่างขึ้นมาอันที่สามเนี่ยสว่างมากนะอันที่สามนี้น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับน่าจะสว่างแบบใช้พลังงานความสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะรู้สึกจะสว่างที่สุดนะครับ โหมดที่สี่นี้จะเป็นกระพริบแต่ว่ากระพริบไม่ใช่แบบสัญญาณ เอส โอ เอส นะเหมือนกระพริบกระพริบแบบ อ่าไฟฉุกเฉินธรรมดานะเป็นกระพริบธรรมดาส่งสัญญาณกระพริบนะครับกระพริบแบบนี้ โหมดที่ห้านะมีห้าโหมดนะโหมดที่ห้าเนี่ยเป็นสัญญาณ เอส โอ เอส นะครับเป็นกระพริบขอความช่วยเหลือจะเป็นแบบนี้เนี่ย อ่าดูนะครับมันจะเป็นมันจะเป็นมาตรฐานครับว่าผมจำไม่ได้นะว่ามันจะต้องเป็นโหมดกระพริบแบบไหนนะครับ นี่เป็นแบบนี้ อ่า เดี๋ยวผมเอาไปชาร์จกันก่อนแล้วกันนะเอาไปแขวนชาร์จแบตให้เรียบร้อยวันนี้น่าจะแดดดีนะครับ แล้วมาลอง test กันดูว่ามันอยู่ได้กี่ชั่วโมงอยู่ได้ถึงเช้าไหมนะครับผมจะลองด้วยโหมดแรกนั่นแหละโหมดแรกนะครับ อ่าปิดแล้วนะครับนี่ก็เริ่มชาร์จแล้วพอชาร์จเนี่ยไฟตรงนี้มันพริบนะผมว่ามันดีตรงนี้แหละมันดีตรงที่ว่าเราได้เห็นจำนวนแบตเตอรี่ด้วยนะตอนที่มันชาร์จนะครับทุกคน น้ำแม่งเข้าว่ะ <laughs> ดูดิไอเราก็อุตส่าห์หารุ่นที่มันมีปุ่มอยู่ด้านข้างแล้วนะน้ำจะได้ไม่เข้านะไม่รู้ว่ามันเข้าด้านไหนเหมือนกันนะครับดูนะครับนี่ดูดิ น้ำเต็มกระบอกไปหมดเลยนะแล้วนะผมที่ผมลองชาร์จดูนะครับมันชาร์จไม่เต็มสักทีอย่างที่เขาบอกจริงๆด้วยนะก็คือมันจะกระพริบอยู่ที่ปุ่มที่สามเนี้ยขนาดว่าผมแดดดีๆนะผมก็เอาตากแดดทั้งวันเลยนะครับแดดดีมากๆเลยวันที่ผมชาร์จเมื่อวานนี้นะ แล้วพอกลางคืนที่ผ่านมาก็คือฝนตกนะครับ แล้วก็มาเปิดตอนที่แบตมันอยู่ที่ประมาณ เม็ดที่สามเนี่ยนะผมก็มาเปิดก็เลือกปุ่มแรกเลยนะก็เลือกความสว่างปุ่มแรกเลยก็อยู่ได้แค่ประมาณสี่ชั่วโมงเองนะครับ แล้วก็น้ำเข้าแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะลองชาร์จเดี๋ยวผมให้เอาหาวิธีเจาะเอาน้ำออกก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะลองชาร์จด้วยด้วยอะแดปเตอร์ดูนะชาร์จไฟบ้านดูนะครับว่ามันจะเต็มไหม แต่อันดับแรกเลยคืออันตรายมากตรงที่น้ำเข้าเนี่ยแหละครับแหมผมไม่ชอบเลยนะ อ่าเพราะนั้นใครจะเอาไปใช้ก็ใช้อย่าให้โดนฝนนะครับ อ่าโอเคนะครับถ้าเป็นการชาร์จด้วยไฟบ้านแบบนี้นะเห็นไหมครับเสียบปลั๊กชาร์จแบบนี้นะเฮ้ยมันก็เต็มได้เหมือนกันนะมาเออมันมันมันก็แบตมันก็สามารถที่จะเต็มได้เหมือนกันเนี่ยเต็มสี่สี่ช่องแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะไปลองเปิดดูนะว่าผมจะเปิดแบบสว่างสุดนะครับ ว่าจะได้สักประมาณกี่ชั่วโมงกันนะโอเค อ่านะครับเดี๋ยวผมจะมาลองเปิดดูนะคืออันนี้มันไม่ได้เป็นระบบออโต้ประเภทที่แบบว่าพอมืดแล้วมันติดอะไรอย่างนี้นะเออไม่เหมือนอันนี้อันนี้ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับตัวเก่ารีวิวไปนานแล้วตัวนี้นะใช้ตั้งนานแล้ว ก็มันต้องเปิดเองนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสุดเลยอันแรกนี่จะเป็นประหยัดแบบประหยัดไฟนะอันที่สองจะ drop ลงมานะครับ และอันที่สามจะเป็นแบบสว่างสุดอ่านี่นะเดี๋ยวผมจะเปิดแบบสว่างสุดนะ เดี๋ยวผมจะเปิดแบบสว่างสุดนะครับลองดูว่า จะได้สักกี่ชั่วโมงนะครับผม นะครับตอนนี้เวลาประมาณหกโมงสิบนาทีนะครับดูท้องฟ้านะครับ อ่าเริ่มจะมืดแล้วนะ หกโมงสิบนาทีนะครับ อ่าลองเปิดไฟสว่างไว้ผมเลือกเป็นแบบสว่างสุดดูนะว่าจะเปิดได้กี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาตามมาดูกัน อ่าสำสำหรับเรื่องความสว่างนะครับก็จะความสว่างของแสงของโคมไฟตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะ นะครับนี่เห็นไหมก็นะประมาณเนี้ยนะครับก็ลองลองดูแล้วกันนะ อันนี้คือ อ่าตัวโคมนะครับอันนี้คือความสว่างระดับสว่างสุดนะที่ผมตั้งกดให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับสว่างสุด ก็ประมาณนี้นะครับอ่าดูเนี่ยมาให้เห็นความสว่างอย่างอื่นเนี่ยประมาณนี้ ไว้ตรงหน้าบ้านนะครับก็พอได้นะก็พอได้อยู่แหละครับ ให้หน้าบ้านมันไม่มืดก่อนนี้มาลองเทสให้ดูเฉยๆนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่กันน้ำมาไว้ข้างนอกแบบนี้ไม่ได้หรอกนะครับตัวนี้ไม่กันน้ำนะแล้วมันไม่ได้เป็นออโต้ด้วยต้องมาคอยเปิดปิดเองนะมันเป็นไฟฉุกเฉินที่เอาไว้ใช้ อ่าเอาไว้ใช้งานอย่างอื่นมากกว่านะครับเอาไว้ใช้ภายในภายในบ้านภายในแคมป์ภายในเต็นท์อะไรแบบนี้เนาะเออนะครับ อันนี้คือความสว่างสุดอ่าลองดูกันนะครับ ไอตัวตัวใหญ่นั้นเป็นเซ็นเซอร์นะ อันนี้ให้ดูเฉพาะตัวนี้ นะครับ ก็พอได้นะครับพอได้ อ่าโอเคนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสามเกือบเกือบจะสามทุ่มแล้วนะ อ่ะนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ สองทุ่มสี่สิบห้านะครับ อ่ะเนี่ยคือมันมันหวังผลการใช้งานอะไรไม่ได้แล้วดูที่พื้นเนี่ยไม่มีคือไม่มีแสงตกลงมาถึงพื้นเลยเห็นไหมครับ คือมันเป็นไฟหรี่ๆธรรมดาครับก็คือว่าใกล้จะหมดแล้วนั่นแหละ นะ คือคือคือไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์อะไรได้แล้วคือก็เอามาส่องดูอะไรได้ใกล้ๆอะไรแบบเนี้ยเออส่องตามเนี้ยส่องแบบส่องมือส่องอะไรใกล้ๆอย่างเงี้ยได้เนี่ยครับ แต่ว่าถ้าเอามาใช้งานระยะ เมตรสองเมตรเนี่ยมันก็ หวังผลอะไรไม่ได้แล้วแทบจะใช้งานอะไรไม่ได้แล้วครับดูแสงสว่างดูได้ใกล้ๆระยะฝ่ามือคืบหนึ่งอะไรแค่นั้นเองนะก็ใช้เวลาถ้าเกิดว่าเป็น เปิดไฟสุดของเขานะครับใช้ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าใช้งานแบบ สว่างสุดนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง ระดับหนึ่งกับสองดูนะว่ามันจะใช้ได้กี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมเอากลับไปชาร์จให้มันเต็มก่อนนะ อ่าชาร์จแบตเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวไปลองโหมดที่หนึ่งกันนะครับวันนี้ อ่าโอเคนะครับชาร์จแบตเต็มแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาลองทดสอบโหมดที่หนึ่งดูนะว่ามันจะอยู่ได้กี่ชั่วโมงนะครับผมเป็นไฟกระปุกไฟฉุกเฉินแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้โหมดที่หนึ่งนะ กดทีแรกมันจะเป็นโหมดที่หนึ่งเลยนะครับแล้วถ้าโหมดที่สองเนี่ยมันจะสว่างน้อยลงมาอีกนิดนึงนะก็จะยืดเวลาในการใช้งานได้อีกเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นโหมดที่หนึ่งอ่าเดี๋ยวดูนะครับ อ่าอันนี้โหมดที่หนึ่งนะความสว่างก็ประมาณนี้นะครับ นี่ดูนะข้างนอกมืดหมดแล้วเห็นไหมอ่าโหมดที่หนึ่งก็สว่างดีอยู่นะสว่างใช้ได้อยู่นะครับเสียดายนะมันไม่กันน้ำนะแล้วก็มันชาร์จแบตด้วยโซลาร์เซลล์อ่ะมันชาร์จไม่เต็มสักทีไม่รู้เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูตอนนี้ชาร์จด้วยไฟบ้านแบตเต็มแล้วนะตอนนี้เวลา อ่านาฬิกาผมเวลาเท่าไหร่ อ่าเวลาหกโมงนะครับประมาณหกโมงสามสิบห้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะอยู่ได้กี่ชั่วโมง ช่วยให้ดูความสว่างของโหมดที่หนึ่งนะใช้ได้นะครับใช้ได้ จะถอยออกมาเรื่อยๆนี่เห็นไหม อ่าพอได้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับจากนาฬิกาของผมนะประมาณสี่ทุ่มสิบห้านะครับ ก็มาดูตัวหลอดไฟก็ลิบหลี่แล้วนะเดี๋ยวปิดแฟลชก่อน อ่านะครับมันลิบหลี่จนจนไม่สามารถที่จะใช้ได้แล้วมันให้แสงสว่างไม่ได้แล้วระยะระยะเมตรกว่าๆนี่ครับแสงไม่ถึงพื้นแล้วเห็นไหม มันลิบหลี่ประมาณขนาดนี้แหละอ่าก็คือว่ามันก็ใช้อะไรไม่ได้แล้วล่ะนะครับผมตีจะให้สักสามชั่วโมงครึ่งอะนะครับ กับโหมดที่หนึ่งนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาลองโหมดที่สองนะครับโหมดที่สองเนี่ยแสงมันจะสว่างน้อยกว่านี้นะครับมันก็อาจจะยืดระยะเวลาไปได้ประมาณอีกประมาณนึงผมก็ว่าได้สักน่าจะสี่ชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวต้องลองดูนะนะครับ เดี๋ยวนี้เก็บก่อนเพราะว่ามันมืดแล้วผมไม่อยากให้โดนฝนนะมันไม่มันไม่กันน้ำนะครับโดนฝนน้ำเข้า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลองเดี๋ยวเอาผมเอาไปชาร์จไฟบ้านให้เต็มแล้วอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็จะเอามาลองดูนะครับเนี่ยมันลิบหรี่เต็มทีแล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงสี่สิบนะเอานาฬิกาผมเป็นหลักกันแล้วกันนะหกโมงสี่สิบนะ ก็เดี๋ยวจะมา test นะครับโหมดที่สามอ่าจะเป็นโหมดที่สองนะโหมดที่สองก็คือไฟจะสว่างน้อยลงมาหน่อยนะครับ นี่ชาร์จแบตมาเต็มๆแล้วนะครับ ชาร์จด้วยไฟบ้านนะ เปิดอันนี้โหมดที่หนึ่งนะครับ โหมดที่สองอ่ะก็จะ drop ลงมาแบบนี้อ่าเดี๋ยวมาดูความสว่างกันนะครับของโหมดที่สองนะดูนะครับ ความสว่างก็ประมาณนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะก็พอใช้ได้นะครับถ้าปิดไฟภายในทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าสว่างเลยทีเดียวนะนะครับถ้าปิดไฟทั้งหมดก็ถือว่าสว่างเลยนะครับทีนี้ก็จะมาจับเวลากันนะเมื่อกี้เราดูเวลาที่เปิดก็คือหกโมงสี่สิบนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าจะอยู่ได้สักกี่ชั่วโมงนะครับโหมดที่สองก็คือสว่างน้อยนะครับถือว่าสว่างน้อยสุดในสามโหมดนั่นแหละโหมดหนึ่งสว่างปานกลางโหมดที่สองสว่างน้อยและโหมดที่กดโหมดที่สามก็คือสว่างมากที่สุดนะครับ อ่าให้ดูความสว่างนะครับให้ดูความสว่างก่อน อ่าว่าว่าความสว่างเขาประมาณแค่ไหนนะนะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองจับเวลาดูแล้วกัน โอเคนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าทุ่มสิบห้าสิบหกนะ ประมาณห้าทุ่มสิบหกสิบเจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า ความสว่างก็เริ่มที่จะหมดแล้วนะครับ อ่าดูนะเดี๋ยวผมจะปิดแฟลชก่อน นะความสว่างก็หมดแล้วดูไม่มีแสงตกกระทบถึงพื้นเลยนะครับ ความสว่างส่องส่องไม่ถึงพื้นแล้วอ่ะนะ ก็เกือบจะ คือหลีหลีจนถึงแบบ มันแทบแทบจะใช้งานอะไรไม่ได้แล้วหวังผลไม่ได้แล้วคือได้แต่ แสงในระยะใกล้ๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับแต่ว่าถ้าระดับลงมาเมตรถึงสองเมตรนี่ใช้งานอะไรไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวดูนะครับนี่ดูไปข้างนอกถนนไฟตรงนี้เห็นไหมแล้วก็ไฟถนนผมแล้วก็ไฟตรงนี้นะครับเป็นไฟหลีๆจางๆแล้วก็ใช้เวลา ได้นานที่สุดนั่นแหละครับก็อยู่ที่ประมาณสี่ชั่วโมงกว่าๆได้ประมาณสี่ชั่วโมงกว่าๆนะครับ โหมดที่สองนะเอ่อโหมดไฟโหมดไฟ ไฟน้อยสุดอะไฟหรี่สุดของเขานะครับ คือโหมดไฟสว่างน้อยสุดนะครับโหมดที่สองโหมดที่หนึ่งเป็นไฟปกติใช่ไหมโหมดที่สอง จะสว่างน้อยนะครับแล้วก็โหมดที่สามจะสว่างจ้านะมันเรียงแปลกๆนะแต่ที่มันจะเรียงสว่างจ้าก่อนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการทดสอบโหมดที่สองอยู่ได้ประมาณสี่ชั่วโมงกว่าๆนะครับเพราะเราเริ่มตั้งแต่หกโมงสี่สิบนะตอนนี้ก็ห้าทุ่ม อ่าสิบห้านะครับห้าทุ่มยี่สิบประมาณนั้นนะครับไม่ไม่ครบถึงห้าชั่วโมงนะ ก็เดี๋ยวจะไปสรุปให้ฟังตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะโอเคครับ โอเคนะครับก็มาสรุปผลทดสอบกันนะครับกับโคมไฟไอตัวหลอดไฟฉุกเฉินนะครับรุ่น PAE ห้าหนึ่งสองศูนย์ ตัวนี้นะครับผมชาร์จแบตเต็มด้วยไฟบ้านนะนะครับชาร์จแบตให้เต็มสี่เม็ดเลยนะครับ สำหรับโหมดที่หนึ่งนะครับความสว่างปานกลางนะระยะเวลาในการใช้งานนั้นอยู่ที่ประมาณสามชั่วโมงนะครับ อันนี้คือผมนับความสว่างที่มันใช้งานได้จริงๆนะครับที่มันหวังผลในการใช้งานความสว่างที่มันครอบคลุมพื้นที่ได้อะไรแบบนี้นะครับ โหมดที่สองนะครับความสว่างน้อยสุดนะระยะเวลาในการใช้งานอยู่ที่ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับผมอันนี้คือความสว่างที่เราใช้งานได้จริงๆนะครับไอ้พอความสว่างลิบหลี่เลยเข้ามาแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยนับแล้วนะครับ แล้วในโหมดที่สามนะครับสว่างมากที่สุดนะมันจะใช้งานได้แค่ประมาณสองชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าความสว่างจะมากที่สุดอันนี้ก็อยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนนะครับเอาไปปรับใช้กันแต่ละโหมดนะครับและที่สำคัญนะมันไม่ได้กันน้ำนะครับ <laughs> ที่ผมให้ดูในคลิปไปแล้วนะครับน้ำเข้าเต็มเลยในโหมดที่สี่และห้าก็ไม่ได้ทำการทดสอบนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟฉุกเฉินครับมันจะมีไฟกระพริบที่มันเป็นแบบกระพริบเท่ากันนะครับกับกระพริบแบบ เอส โอ เอส นะครับมันจะเป็นกระพริบแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับแล้วก็เว้นระยะแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรแบบนี้ครับก็ถ้าในระดับสากลเขาก็จะรู้กันนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันใครสนใจตัวนี้นะครับอย่าลืมนะมันไม่ได้เป็นออโต้นะครับไม่ใช่ว่า พอกลางคืนแล้วมันติดเองนะเราต้องเอามากดนะครับแล้วก็ชาร์จควรชาร์จไฟบ้านมันจะได้แบตเต็มกว่านะเพราะว่าชาร์จด้วยแผงโซลาร์เซลล์มันก็จะได้อยู่ที่ประมาณสามเม็ดนะครับชาร์จไม่เต็มสักทีนะมันมันไม่รู้ว่ามันมันเป็นที่ไอตัววัตต์ของตัวแผงอะไรแบบนี้นะเออเราก็นั่นแหละชาร์จ power bank อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ก็สำหรับระยะเวลาในการชาร์จนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสามชั่วโมงนะอยู่ที่ประมาณสามชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับก็มันจะกระพริบกระพริบแบบเวลาชาร์จนะพอมันเต็มครบสี่เม็ดมันก็จะหยุดกระพริบนะครับนั่นก็หมายความว่าเต็มแล้วนะครับผมเต็มสี่เม็ดนะครับ ใครสนใจก็ตามลิงก์ไปนะที่ผมเอาแปะลิงก์ไว้ให้นะอยู่ที่เป็นร้านค้าใน Shopee นะครับผมก็ซื้อมาก็อันประมาณอันนี้ผมได้มาแปดสิบบาทแปดสิบสองบาทมั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับไม่ถึงร้อยอ่ะนะครับช่วง flash sale เลยก็อาจจะถูกลงไปอีกหน่อยนึงก็ขอบคุณที่รับชมผลการทดสอบนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวจะเอามาทดสอบกันหลายๆแบบเนาะสวัสดีครับ